โอเคครับ วันนี้เราอยู่กับโค้ชเหลียง Adidas Runner Coach ครับ
สวัสดีครับ
กับอะไรเอ่ย Pro Evo 1 ครับ เป็นไงบ้างครับโค้ช feeling ตัว Pro Evo 1
ก็เมื่อกี้ลองประมาณว่า easy pace 5ถ้วนของผมนะ ก็เบาอย่างหนึ่งคือที่สังเกตคือค่อนข้างเบามาก แล้วก็ มีความแข็งของโฟม มีความแน่น แต่ว่าถ้าถามว่ามันเด้งหรืออะไรขนาดไหนไหมเนี่ย เราต้องลองหลาย ๆ workout เพราะว่าอันเนี้ยเมื่อกี้มันแบบ workout แบบ easy run แต่หลัก ๆ ที่เห็นเลยก็คือเบา แล้วก็ถ้าใครที่สมมติว่าคิดอยากจะซื้อ แต่ว่าผมคิดว่าอาจจะต้องเพิ่มสักครึ่งไซส์
อ่า
เพราะว่าผมว่าถ้าคิดว่าถ้าเทียบกับ Pro 3อ่ะในไซส์เดียวกันผมว่ามันจะบีบหน้าเท้ากว่านิดนึง
อ่า แล้วใน feeling ที่แบบเมื่อกี้ลองวิ่งมาเนี่ย ก็อาจจะเป็นแบบ pace ทั่วๆไปเนาะไม่ได้เร็วมาก เมื่อเทียบกับ Pro 3เป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ ถ้าเทียบกับ Pro 3อย่างหนึ่งที่ชัดกว่าเลยคือ รู้สึกมันแน่นกว่าโฟมมัน firm กว่า แต่ว่าแล้วก็เบากว่ามาก แต่ว่าตอนเมื่อกี้พอวิ่งวิ่งอยู่ พอมันรู้สึกแข็งแข็งรู้สึกว่ามันก็คล้ายๆทาคุมินะ แต่อย่างที่บอกว่ามันเป็น easy pace แต่ว่าถ้าเราลองแบบเป็นความเร็วมากขึ้นเงี้ย เป็น sprint เป็น 10K pace half marathon pace ที่มันเร็วขึ้นเงี้ย มันก็อาจจะเป็นอีก feeling หนึ่งอันนั้นต้องลองก่อนเพราะยังไม่ได้ลองครับผม
อ่าโอเคครับ ขอบคุณมากครับโค้ชครับ
ครับสวัสดีครับ